ครับเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกครับก็เราก็มีโอกาสที่จะได้ประตูแต่ว่าเราก็มาเสียประตูในนาทีสุดท้ายก็ เป็นอะไรที่น่าผิดหวังครับ
ครับ วันนี้มีจังหวะจบสกอร์ค่อนข้างเยอะครับโค้ชแต่ไม่เป็นสกอร์ตรงนี้เป็นไงบ้าง
ก็เรามีโอกาสเราสร้างโอกาสได้ค่อนข้างมากมายครับวันนี้รวมถึงที่จังหวะที่มิลานบูโบโล หลุดไปเราก็คิดว่าลูกนั้นมันไม่น่าจะแฮนด์บอลนะครับแต่ว่า กรรมการท่านนี้ก็2เกมแล้วตั้งแต่แมตช์ที่เราเจอแพ้ที่เราหม่งทำประตูได้เขาก็เป่า แล้วก็รวมถึงนัดนี้ซึ่งเขาอยู่ข้างหลังซึ่งผมเชื่อว่ามุมที่เขามันไม่มีทางที่จะมองเห็นได้ก็เขาก็ตัดสินใจที่จะเป่า แฮนด์บอล ก็แน่นอนครับT2มันไม่มี VAR ก็ค่อนข้างจะลำบากกับ หลายๆทีมที่ค่อนข้างจะเสียประโยชน์กับกรรมการท่านนี้ก็2ครั้งแล้วครับที่เขาตัดสินเรา ค่อนข้างจะเสียเปรียบ
ครับความพร้อมในเกมนัดถัดไปครับ
ก็แน่นอนครับเราก็ มีตัวผู้เล่นที่พร้อมที่จะลงเล่นครับในทุกๆเกมเราก็พยายามจะรักษาความสดแต่ว่าก็น่าเสียดายที่นัดนี้เราไม่มีแต้ม
ครับสุดท้ายฝากแฟนบอลอยุธยา
ก็แน่นอนครับว่าเราแข่งติดๆกันเราต้องการกำลังใจจากแฟนบอลอยุธยาทุกท่านครับก็ ขอกำลังใจจากแฟนบอลอยุธยาทุกคนครับว่าช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมอยุธยายูไนเต็ดของเราครับ
โอเคครับ